ยาฉีดชีวโมเลกุล หรือยาฉีดชีวภาพที่เรียกว่ากลุ่มยาไบโอโลจีมีมากกว่า ยี่สิบ ปีแล้ว แล้วมีวิวัฒนาการมีนวัตกรรมใหม่ๆมาเรื่อยๆ กลไกการออกฤทธิ์ของยาไปยับยั้งการส่งสัญญาณที่จะบอกเซลล์ผิวหนังให้แบ่งตัวเร็วทำให้ยานี้มีประสิทธิภาพค่อนข้างสูง ใช้ในคนไข้กลุ่มที่มีผื่นปานกลางจนถึงมากนะคะ หรือในผื่นในตำแหน่งที่รักษายาก เช่นหนังศีรษะที่เล็บ หรืออาจจะมีโรคข้อสะเก็ดเงินร่วมด้วย ข้อดีของยานี้เนื่องจากมีประสิทธิภาพสูง เป้าหมายของการ รักษาโรคเมื่อใช้ยานี้แล้วคือเราหวังเลยว่าจะให้คนไข้แทบจะไม่มีผื่นเหลือเลย หรือว่าผื่นเกลี้ยงนะคะ คนที่มีโรคตับโรคไตก็จะสามารถใช้ยาอันนี้ได้ อย่างไรก็ตามมีข้อจำกัดค่ะ เนื่องจากว่ามันต้องฉีดยา อาจจะต้องมีตามโปรโตคอล เช่นทุกสองสัปดาห์หรือทุกสองเดือนนะคะ แล้วอีกอันหนึ่งก็คือเรื่องราคาค่ะ